ขณะนี้เราก็กำลังไปโรงเรียน มื้อนี้ก็จะไปเช้าเพราะว่าเวร เดินทางจากบ้านจำปาดงไปโรงเรียนบ้านหนองประมาณบัวงาม เป็นระยะทาง 12 กิโลนะคะ พี่น้อง นี่ก็คนขับรถ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วไป รถก็หลายเนาะค่ะ ยามมื้อเช้า ต่างคนต่างไปเฮ็ดงาน ป้ายวานรนิวาส เราจะเลี้ยวไปทางบ้านดุงค่ะ โรงเรียนเราจะไปทางบ้านดุง จักหน่อยเราก็สิฮอดแยกกุดเรือคำ แยกร้อยศพ หรือแยกวัดดวง นี่นะคะ สี่แยกกุดเรือคำ จะเกิดอุบัติเหตุดุดุ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็ระมัดระวังกันนำเด้อค่ะ เพราะว่าคนที่บ่เคยชินทางก็สิขี่ออกมาแล้วก็สิตำกันดุมาก
นี่ครับ เปิดออกมาคือมอไซค์แบบนี้แหละ
แม่น คือผู้ใดที่ส่วนมากจะเป็นคนที่บ่ค่อยเคยมา ก็จะขี่เร็ว แบบนี้รถอีกทางหนึ่งก็มาเร็ว เกิดอุบัติเหตุดุมากเลย เราก็จะเลี้ยวมา อันนี้ก็จะเป็นป้ายอีก 47 โลก็ฮอดบ้านดุง แต่ว่าเราก็จะเลี้ยวตรงบ้านวังโพน บรรยากาศก็คือฝนสิตกนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เขาเจ้าก็หว่านข้าวแล้ว เริ่มหว่านข้าวแล้ว ลางคนดำเอากะไถฮุด เขาไถฮุดบ่ ไถฮุดไว้ถ่า เราก็สิไปโรงเรียน ต่อไปก็สิเป็นหม่องต้มเกลือค่ะ เพราะว่าโซนนี้น้ำเค็มเค็ม บ่มีหยังชนะเกลือได้เลย เว้าอีหลี เหล็กก็ยังแพ้เกลือค่ะ ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งยังบ่ละลายง่ายเนาะ คือส่ำนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงต้มเกลือค่ะ เขาเจ้าสิต้มเอา อยู่กุดละคำนี่เขาเจ้าสิต้มเอา แล้วมันสิมีอันทางอัน อีกทางหนึ่งนะ เขาเจ้าสิเอาขึ้นมาตาก โซนนี้จะเค็มเบิดค่ะ ปลาก็ตาย บ่ค่อยมีปลาดอก เพราะน้ำเค็มมันไหลลงมา มันสิมีหลายหม้อง หม้องต้มเกลือ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็จะใช้ไม้ยางที่เขาเจ้าบ่ใช้แล้วมาต้ม แต่กี้นี่สิเป็นแกบ
เชื้อเพลิง
อันนี้ก็ เชื้อเพลิง
แล้วก็แกบ ต้นยางพารา
แต่ก่อนเป็นแกบเดี๋ยวนี้เขาเจ้าใช้ยางพาราแกบเลยบ่ได้ขาย เชื้อเพลิงแต่ว่าตอนสมัยตะกี้นี่เคยถามผู้เฒ่า เขาเจ้าว่าใช้ไม้ทั่วไป แล้วก็มาอีกช่วงเมื่อกี้นี่ หว่าง10 ปีที่แล้วมาฮอด ปีเมื่อกี้นี่เอ้าปี65นี่ จะใช้แกบ ช่วงบัดนี้ ยูคามันก็บางคนมันก็ตัดฮอด30 ปีเนาะค่ะ เขาก็สิ โละพอโละแล้วก็ เขาก็
ขาย
ขาย พวกต้มเกลือนี่ก็เขาจะต้มเกลือนี่ก็ไปซื้อมาสงสัยมันอาจจะถูกกว่าซื้อแกบมั้ง นี่ก็อาจจะเป็นรถแกงัวเด้อถ้าลักษณะนั้น อย่าไปนี่บ้านหนองกวางนี่เขาเจ้าสิเอาขึ้นมาตากเป็นโรงเกลือคือกันค่ะ แต่เขาเจ้าตากเอาเขาเจ้าบ่ได้ต้ม แต่ว่าต้มนี่กินได้เพราะมันจะขาวงามเลย ถ้า FC อยากเบิ่งก็ FC ก็คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าวิธีการ ต้มเกลือกับตากเกลือนี่มันเป็นจั่งใด
เงียบนะครับ ดูดีๆนะ เอาเสื้อเขากางเกงดีเลยฟิล์ม สอง ตรง ตามระเบียบ พัก ธงชาติ เชิญธงชาติลงตรง ตรง จับดีๆสิ
เอาขึ้นใหม่ฝึกทำใหม่ครับ เอาขึ้นใหม่ ทำดีๆทำดีๆนะครับ คนหนึ่งก็ปล่อยเบาๆไม่ต้องดึงแรงนะครับ เอาใหม่นะครับ เชิญธงชาติลง กองตรง โอเคครับมัด ไปความเคารพก่อน
ไปเปลี่ยนห้องให้คุณแม่
กำลังหัน
เปลี่ยนห้องให้คุณแม่แล้วกุญแจลงมาก่อนลูก
ไปวิ่ง อันนี้สัปดาห์แรกนะครับ
ครับไปกลับบ้านเลยครับ
โอเค สัปดาห์แรกถือว่ายังตะกุกตะกักบ้างนะครับแต่ถ้าสัปดาห์ที่สองต้อง ให้มันเรียบร้อยกว่านี้แล้วก็ให้มันรวดเร็วกว่านี้พวกเราก็จะได้ไม่ร้อน นะครับ เวลาเราเข้าฝึกเราตบให้กองกับกองนะครับตรงนี้เวลาเราฝึกจริงเราต้องฝึกที่ร่มเดี๋ยวควรจะหาที่ร่มตรงไหน
ตัวแม่ บักบวม
จะพาไปนะครับ แต่ละวันแต่ละครั้งก็จะฝึกไม่เหมือนกัน
อีนี่อีหยัง
มา
อย่ามาได้ครับอย่ามาได้
ไอ้อย่างเรา
ทำได้ครับ
ตรง
ผมเป็นลูกเสือครับ
ตรงนะครับถ้าเลิกแถวให้
สายหัน
หัว ขวาหัน
แหวกไหนแม่
บนบน
ขวาหันเสร็จแล้วก็
ยิงเขียวใส่ดูยิงเขียวใส่ดู
กระทืบเท้าแล้วก็ไปเลยนะครับ
ยิงเขียวใส่ดู
หมู่บริการเก็บธงด้วยนะครับ
อยู่ผู้ไทย
ตรง
อู้กับบ่ได้
ตรง ตรง เลิกแถว ไม่พร้อมเอาใหม่ ไม่มีเฮไม่ต้องเฮ นะครับ ไม่ต้องเฮ ตบท้ายเสียงดังๆนะครับขวาหันแล้วก็ ให้ดังๆแล้วก็ไปเลยนะครับ ตรง
กะลี่กะลี่
ตรง ตรง เลิกแถว ไป
บวกกันบวกกัน
วัด
ครับ คุณจะมีไส้ครับกลับบ้านได้บ่ครับ
ครับกลับบ้านเลย
เอาไปทางเสาไหมครับ
ไม่ต้อง
เอาไปทั้งเสาเลยป่ะครับ
มาถอด
ทำไมเสียงเธอแตกนรวัตเสียงเธอแตกหนุ่มนะ
ออก โอ้ยกไปแล้วเขาลงไงเอาเฉพาะอันธงชาติลงไปจริงเฮีย
ฝากกระเป๋าหน่อย
เอาลงมา ฟาดหัว ระวังระวัง
หัวคู่
เดี๋ยวกินอยู่
เก็บพง
ฟาดกระเป๋าหน่อย
ได้
กลับได้เลยครับ ครูเช็คชื่อแล้วโอ้